เอากล้วยนายแล้วกัน
เอาไปเอากล้วยเขาซะแล้ว
แปลกอะนะ
คุณเห็นชะตากรรมแล้วใช่ไหม
ไม่เอา ไอ้นนท์อย่า มันบิน
ใครก็ได้ใครก็ได้ น้องก็บินต่อให้คนอื่นได้อยู่ดีอ่ะ
อ่ะสำหรับเกมนี้เป็นเกมเล่นง่ายๆ ชื่อเกมว่า ทูคาโน วิธีการเล่นก็คือเริ่มเกมมาเราจะเปิดการ์ดเนี่ยจากกองเนี่ยมาทั้งหมดสามกอง แล้วหลังจากนั้นเราก็ผลัดกันหยิบคนละหนึ่งกอง กองนั้นมีการ์ดกี่ใบก็แล้วแต่เอาไปเลยทั้งกอง อ่ะแล้วก็ทีเนี้ยพอเราหยิบไปคนละกองใช่ไหมก็เล่นกันแบบเนี้ยจนกว่าจะเหลือกองสุดท้ายที่ให้หยิบ แล้วก็เล่นกันอย่างเงี้ยจนกว่าการ์ดมันจะหมด
เฉย
แล้วก็ทีเนี้ยพอจบเกมก็มานั่งดูกันว่าการ์ดที่เราเก็บมาเนี่ยมันมีคะแนนให้เราทั้งหมดกี่คะแนน บางใบเป็นใบบวกคะแนน บางใบก็เป็นใบลบคะแนน อ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างก็คือ ตัวอย่างมันจะเป็นการ์ดผลไม้หลายสีเลยแต่ละสีก็มีหลายความสามารถ บางใบบอกว่าเนี่ยยิ่งมีเยอะก็ยิ่งได้คะแนนเยอะ บางใบยิ่งมีน้อยได้คะแนนเยอะกว่าก็มี หรือบางใบต้องเป็นคนที่มีเยอะที่สุดเท่านั้นถึงจะได้คะแนนเยอะ
นี่จัดไว้ปะเนี่ย
ไม่ได้จัดไว้
เออจัดไว้ยกตัวอย่างนะ
ไม่ มัน มัน มันพอดีมันพอดี
พอดีมันพอดีพอดีผม
มันพอดีมันพอดี อ่ะประมาณนั้นแล้วก็
รายการไม่มีไม่มีสคริปต์อยู่แล้ว
แล้วก็นอกจาก นอกจากพวกการ์ดผลไม้เนี่ยก็จะมีการ์ดนก เป็นการ์ดความสามารถ นกแต่ละตัวมีความสามารถไม่เหมือนกัน จะมีนก อันนี้ ถ้าเป็นรูปหน้ากากจะเป็นการขโมยการ์ดของเพื่อน ถ้าเป็นรูปของขวัญก็จะให้การ์ดเรากับเพื่อน ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยให้ของดีหรอก ให้ของไม่ค่อยดีเท่านั้นแหละ แล้วก็สุดท้ายคือการ์ดที่เป็นรูปรูปวน อันนี้คือไม่ได้วนเธอนะ แต่ว่าหมายถึงว่าเป็นการเก็บของของเราที่อยู่หน้าตัวเองอะไว้เป็นกองแยกอีกทีนึงเพื่อไม่ให้เพื่อนมาขโมยของเราได้
ซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรกองนั้นได้อีก
ใช่ แล้วก็ในนี้มันจะมีอีกอันนึงก็คือการ์ดสายรุ้ง การ์ดสายรุ้งบอกว่าสามารถเป็นการ์ดอะไรก็ได้ ตอนประกอบประกอบคอมอะ
อืม
จะเป็นจะเป็นอะไรก็ได้ setup ก็คือต้องแบ่งกองครึ่งนึง แล้วก็เอาพวกการ์ดนก แล้วก็การ์ดความสามารถอื่นๆนะใส่เข้าไว้กองเป็นใน part ของกองข้างล่าง
ส่วนล่างเหรอ
ใช้เป็นส่วนล่าง เราจะได้ไปแบบไปแกล้งกันตอนช่วง late game ช่วงครึ่งเกมหลัง
อ่า อ่า
แล้วก็ช่วงแรกก็จะใช้กับการ์ดธรรมดา
ซองคมเนาะ
โซ ผมบอกโดนเหรอ
ปล่อยมือเหรอ
ของใหม่ก็งี้แหละ
หา
เกมใหม่เกมใหม่
เออ
ไม่โดน
เพิ่งได้สปอนจากสยามไง
เอ้ย ไม่ได้
เอาไม่ได้ด้วยเหรอ
ซื้อ ซื้อทั้งนั้น
ซื้อ
อ่ะ เริ่มเกมมาที่ต้องทำก็คือเปิดการ์ดขึ้นมาสาม สามใบ แล้วก็กองตรงกลางเนี่ยให้เปิดแถมขึ้นมาหนึ่งใบ อันนี้ตาม
อ่า
manual book อ่ะโอเค ทีนี้ก็สามารถเริ่มเล่นเกมได้เลย ใครก่อน
อะไรอ่ะ
น้อย ไม่มีเนมอ่ะ
ฉันออกอันนี้อ่ะ
มันเท่ากันไงเป
เสมอ
ก็นั่นแห้ละก็ออกไปส
เราไม่มีคนเลือก
ิ
ออกไป
อ่ะ
ไม่จบแล้ววันเนี้ยกูว่าทางคลิปไม่มีอะไรหรอก ว่ามีแค่นี้แหละ หนึ่ง สอง ไป ฮึบ
เออ
เออ
ไป
ไอ้นนท์เล่นก่อน แล้วก็วนวนซ้ายตามกติกาบอร์ดเกมสากล
นี่ไง เหี้ยเด็กกับทิม ไม่ต้องเปิดทุกใบใช่ไหมเปิดทุกกอง
เปิดเปิดทุกเปิดทุกกองใช่
อ่า
แล้วก็
จริงๆอ่ะกองนี้ต้องอยู่นี่ป่ะ
อันนี้อันนี้ก่อน
ใช่ แล้วก็มีอย่างนี้
โอเค
เออ ตาฉัน เอาอันนี้
อย่า แย่งเจนเนอร์ดีมันจะได้เป็นลบสอง
จริงเหรอ
ไม่จริง
จริง
ไม่จริงหรอก
จริงจริง
กิมกิม
จริงจริง
เฮ้ยฮอบกอบลิน
อุ้ย
อันนี้ดีเป้อันนี้ดีอันนี้ดี
อุ้ย
อันนี้ดีอันนี้ดีอันนี้ดี
โอ้โห โอคาโด
เอา
ไม่ถึงมึงหรอกเชื่อกู
โอ้โหหนา
มึงก็หยิบอยู่แล้วตรงกลางอ่ะ
อืมมันเตรียมโยนใส่ชาวบ้านเขาแล้วกู
เขา เขาอยู่ตรงกลางอยู่แล้ว
กูได้กลิ่นมะนาว
อย่ามาดุม
สับปะรดอ่ะ
อืม
กูได้กลิ่นเปรี้ยวๆแปลกๆหนึ่งสองสาม เอานี่เลยมีมะพร้าวด้วยมะพร้าวนี่ดีเพราะว่าใบเดียวได้แปดคะแนนเลย
จริงหรือ
อย่างน้อยต้องมีมะพร้าวคนละลูกป่ะ
ได้มันควรมันมีแค่ลูกเดียวมันจะดีเพราะว่าถ้ามีเยอะกว่านั้นมันจะได้คะแนนน้อยลง
นี่อะไรอ่ะ
ไม่เลือกจากคะแนนนะเลือกจากอาร์ต
ได้เหรอ
<laughs> เลือกเลือกจากผลไม้
งี้ก็ได้เหรอ
อะไรมีผลมะพร้าวไหมผมสะสมสะสมไงสะสม
แต่เกมเกมมันเล่นง่ายๆไง
ใครมันสับไพ่วะ
ฉันเองอ่ะ
อ้าวแข่งทับทิมกรอบกันซะแล้ว
มันมะพร้าวหรือเปล่า
อืมน้องมะพร้าว
เป็นนมมะพร้าวเปล่า
พาวบ้างดิ มันมีแค่สี่ลูกในเกมอ่ะ
ใช่
อืม
ไม่ไม่มันมีมันมีมันมีหกลูก
โอเค
อ๋อมันบอกอันนี้คือจำนวนบอกที่มันมีอยู่ป่ะ
ใช่คือ max max สุดมันจะมีแค่นั้นแหละ ยกเว้นแต่พวกที่มันบอกว่าจะต้องเป็นแบบใบได้คะแนนเยอะสุดอ่ะอ่าเริ่มมีนกมาแล้ว
ฉันขอมอบ
หน้าคนเลิกลักเลย
เดี๋ยวนะมันนกมันจะอยู่กับมะนาวนะ
แปลกๆนะ
ไม่แต่มึงต้องให้ต้องสองอันหน่อย
อืม
เดี๋ยวไปเอาเลยนน
อ่าเอนจิเนอร์มันจะโยนฮอบกอบลินใส่
เอาไป ตอนนี้ครับไอ้นนท์มันได้มะนาวไปนะครับใบเดียวมันลบสองนะแต่ถ้าสองใบเป็นลบแปดเลย แล้วก็อันนี้การนกที่ใช้แล้วก็ต้องวางแยกไว้นอกกล่องว่าเราใช้แล้ว
รถไอ้สัส
แค่ลบแปด
แค่ลบแปดเองเดี๋ยวมันก็โยนหาคนอื่นได้
อ๋อ
เอาเอาเอาอะไรเอาอะไร
เอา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 
จะโจรซะแล้วจะโจรซะแล้ว
ขโมยไหมอันนั้นขโมยนะอันนี้ขโมยอันนี้จะเป็นขโมยก็คือเอาการ์ดของเพื่อนมาหนึ่งคนส่วนอันเนี้ยก็คือพับกองเราเหมือนเข้าจุด save เพื่อนจะได้ไม่แกล้งเราได้
กล้วยก็แรงกันเนี่ย
อะโวคาโดแรงกว่านะจริงๆ เอา
อ้าวจะวัดเอาจะจะทั้งเอาเขาด้วยทั้งทับทิมเลยนะ
อะโวคาโดแล้ว
เอาซ่อน
อะไร ซ่อนอันไหนเหรอ
ของเป้เอฟเฟกต์ซ่อนก็คืออ่าทิ้งการ์ดทิ้งการ์ดนกนี้แล้วก็การ์ดทั้งหมดของเป้อะพับเหมือนแบบคว่ำหน้าแล้วก็รวมรวมเป็น
อ๋อมันใช้เลยป่ะ
ใช่เลยใช่ก็คือ
ซ่อนทั้งหมดเลยเหรอ
คว่ำทั้งหมดเลยแล้วก็รวมเป็นกองแยกไว้เลย
แต่ตอนสุดท้ายนะคะแนนก็เอามานับรวมนับเป็น
ก็ค่อยมานับใหม่ใช่
combo กันได้อยู่ดี
อ้าวชิบหาย
คุณหยิบโจแล้วคุณมามองกาการที่กองผม
ไม่ผมก็มองทุกกองละ
มันต้องสแกนอ่ะ
คุณหยิบโจแล้วคุณก็มามองการที่กองผมนะ
อ่าเอาเอาโจรมา
เอาอยากได้เหรอเอาเอามือก็ได้
แล้ว เอาอะไรไปอ่ะ เอาง้อไปแล้ว
อ้าวมางง
คนเยอะดี
มางงมางง
ง้อเหรอ
แปด
อืม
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 เอานี้
อ้าวหมูเงาะด้วยดิ
แล้วก็เข้าจุด save เลย
อืม
ข้างล่างเป็นไร
อืม
กล้วย มีใครเก็บมีใครเก็บกล้วยปะวะ
กล้วยแรงนะ เอาจริงกล้วยแรงเฮ้ยห้ามดูดิจุด save ห้ามดู
ไอเป้ดู
เอ้าไหนบอกว่าดูได้
ดูได้
โอเค
คิดอยู่
ลองดูดิ
ไอวงนี้นะไอเกมที่เขาออกแบบให้ธรรมดาเล่นนะไม่เคยได้เล่นธรรมดาเลย
เฮ้ย
เฮ้ยให้ของชาวบ้านเขาเยอะซะด้วย
คุณเห็นชะตากรรมแล้วใช่ไหม
ไม่เอา ไอ้นนท์อย่า อย่าทำอย่างนั้น
คุณเห็นชะตากรรมแล้วใช่ไหม
ไอ้นายช่วยกูด้วย
อุ้ย แรงไป
แรงแรงไอ้เหี้ยแรง
คนเดียวมันจะแรงไปอะดิแบ่งๆกันเนาะ
เอามาให้กูสักอันก็ได้เอา
แล้วถ้าแล้วถ้าสองแล้วถ้าสองคนนะ
ให้กูสักอันก็ได้
อ่ะ เซมาเซโดซู เอามันบินมันมันมันบินเฮ้ยมันบิน
ใครก็ได้ใครก็ได้
ไอ้เหี้ย
มันก็บินต่อให้คนอื่นได้อยู่ดีอ่ะ
นี่ไงมันมีมันมี
มันมันมัน
เออ
ให้บิน
ยังแต่มันมันบินแพ็คคู่ไงมันมาทีลบแปดนะสมมติกูบินต่อให้มึงมันจะเหลือแค่ลบสองไง
แล้วนี่ไปใส่
ไปไปนี่ไปนี่มาไว้ไว้กอง
ไปใส่
อันนี้ไม่ใช้เหรอ
แยก
ใช้ไป
ก็คือใช้
อ๋ออ๋อใช้
แล้ว
ใช้แล้วทิ้ง
คู่
บินไปแล้ว
แล้วมึงรีบเก็บจังอ่ะ
ดีแล้วที่กูรีบเก็บอ่ะ แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ อืม
ใครไม่เป็นมะเฟือง
กูหยิบจุด save ฮาเลยครับตอนวันนี้เก็บเขา inventory
เซฟ
เอาดิ
เก็บ inventory เลยนะ
เอาดิ
ไม่ไม่
มีอยู่สองทางอ่ะที่มึงจะหยิบได้
เอานี้ดีกว่านี่คุ้มกว่า
ฝากด้วยนะนาย
แป๊บนึง
ฝากอะไรอ่ะ
ขอใช้ให้ของขวัญครับ
ครับ
ให้เป้ไป
เอ้ยมีลบแล้ว
แล้วก็อันนี้ขโมย ขโมย ขโมย
ขโมย
ขโมย
กาโมยเลย
ขโมย
มีใครมีอะไรดีๆ
มะพร้าวบอกเอามะพร้าวบอก
มะพร้าวไปเยอะมันไม่ดีอ่ะ
หรือมะพร้าวแม่
เอาเอาของใครดีวะ เอากล้วยนาแล้วกัน
เอาไปเอากล้วยเขาซะแล้ว
แปลกอ่ะ เอ๊ะมันของแรงเลยนะ
อืม
นั่นนะมีกล้วยอยู่ด้วยป่ะน่ะ
มี
นี่ไงนี่ไงเขาวางแผนไง
มี เฮ้ยมันมีอยู่แล้ว
จูเนอร์มันหัวกล้วย
ฮะ
นี่ไงหัวกล้วย หมายถึงแบบมีกล้วยอันดับหนึ่งไงเป็นหัว
อันนี้เปิดยังนะ
ทำไมกูรู้ทำไมกูรู้สึกเหมือนกูได้กู
ยังไปแล้วไปแล้ว
เปิดแล้วใช่ไหม
จะได้ชื่อคลิปวะ
พี่คิดว่าไอ้จูเนอร์หัวกล้วยอะ
นี่เก็บนะ
เฮ้ยเก็บเลยเหรอ
เก็บแต่วางไว้อย่างนี้ได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก็ก็ก็เรียงเรียงมันก็ได้แต่ว่าวางแยกมันก็ได้ อ๋อจะได้จะได้อ่านไว้เหรอจะได้เอาไว้อ่าน
โน้นมีอะไรน่าสนใจนี่
เอานี้ขโมย
เอ้าขโมยแล้วเหรอ
มึงมีขโมยของกูของไอ้นนท์
เอาเลยเอาเลย
เอาจุด save เหรอ
จุด save แล้ว
เอ้ย
อะไรอ่ะ มึงเติมนกทำไม
กูว่าเอ้ยอันอันกลางอยู่นี่หว่า
มันแปลกๆนะ
เฮ้ยมึงไม่สับ
ใคร
อืมเอาไปเถอะ
มึงสับอยู่ด้วยกัน
เฮ้ยมะพร้าวมา
ไปขโมยได้ป่ะ
อ๋อไม่เห็นแล้วเหรอ
ไม่ให้ดูแล้ว
หมดแล้วนี่
ขโมยขโมย
ขโมยของใครอะ
เฮ้ยเขาเก็บไปหมดแล้วว่ะ
ไอ้นนท์เก็บแล้วไอ้นนท์พับแล้ว
ไอ้นนท์มึงรีบเก็บอ่ะ
ไอ้นนท์มันพับแล้วไงอ่ะเหลือของกูแล้ว
หนีเลยดิอุ้ยตัวนี้ตัวนี้แรงตัวนี้แรง
ใช่
มีตัวนี้กับตัวนู้น
ตัวนี้แรงตัวนี้แรง
เฮ้ย
ไม่
อืมเอา
มึง
ผมขอดูขโมยตัวเองก่อน
อนุญาตอนุญาต
ไม่ไม่มึงมึงอะโวคาโดไม่ใช่เหรอ
ใช่ ไม่มันมีคนอะโวคาโดหลายคน
ไม่มีเอาไปทำไมอันนั้นอ่ะลบลบ
คุณไม่ต้องมายื่น
อ่ะแล้วก็ตาเป้นี่จะหมดละ
แล้วก็หมดแล้วนะสิ
อ่ะจบที่จบที่จูเนอร์
เอา
อืมก็คือ
ไม่ไม่เอาอันนี้
มันจะเหลือแค่แถวเดียวที่ไม่ได้หยิบแล้วก็จบเกม
ฮะ
ก็คือตอนนี้ตาเป้ใช่ปะ จะเหลือแค่เป้กับนนท์ที่ได้หยิบเพราะว่าจะหยิบไปแค่สองแถว
อ้าว
เอา
อ๋อ
มันจะเหลือแถวสุดท้ายจะจะไม่จะไม่ได้หยิบ
แล้วถ้าฉันมี
ถ้าเธอหยิบอันนั้นไปเธอ
คุณไปดูในกองที่เก็บไว้ดิว่าเผื่อ combo กับอะไรได้
เธอเธอไปเธอไปประกอบคอมที่หลังได้
แล้วถ้าเอามากับส้ม
ได้หมดแล้วแต่
ก็ได้ มันไปเรียงตรงไหนก็ได้แล้วแต่ว่า
ส้มก็แรงอ่ะเนี่ย
เออส้มแรงจริง
สามใบก็สิบสองแล้วอะ
จริง
เผื่อเผื่อมาเป็นมะนาวไงจะได้ลบแปด
เผลอๆมาเติมอะโวคาโดหรือเติมแบบพวกแบบพวกเบสฮะอะไรนะเติมมะนาวลบแปดทำไมอะ
อร่อยดี เปรี้ยวจี๊ด
เอานี่แหละ
โอเคอานนท์หยิบได้หนึ่งกอง โอเคจบเกมแล้ว เห็นไหมเกมมันแค่นี้เกมมันสั้น
พี่นนท์เขารออยู่ไง
รอไหล
ส่วนพี่นนท์เขารออยู่
ๆอ่ะที่เหลือก็ไม่ได้ใช้แล้วก็อ่ะนับคะแนนอ่ะสรุปคะแนนของเป้มี
สิบหก
ฮะ
ฮะ
จริงปะเนี่ย
อ๋อลบเยอะ
อ๋อ
อ๋อตัวลบมันเยอะอ๋อเพราะว่าเป้ไปเก็บไอ้นี่ไงพวกแบบพวกตัวแบบเขาเรียกว่าตัวต้องไปแข่งกับคนอื่นเขาเยอะโดนทับทีมไปลบสองป่ะอันนั้นลบสาม สิบหก
ลบหกแล้วเนี่ย
อันนั้นลบหกอันนั้นจะเป็นอันนั้นก็สิบสองบวกแปดแล้วนะ
สองสี่หก อืมก็ยี่สิบไง
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ยี่สิบสามลบไป
อืม สิบเจ็ดป่ะวะ
ยี่สิบสามลบไปเท่าไหร่ลบหก
ลบหกสิบเจ็ด
เออเหลือสิบเจ็ด
อืม
อ่ะของไอ้นนท์เท่าไหร่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
อ๋ออันนี้ศูนย์
ของกูสามเอ็ด
สี่สี่
สี่สี่เลยเหรอ
สี่สี่
เฮ้ยทำไมเยอะอ๋อไอ้บลูเบอร์รี่มึงมึงเหมาบลูเบอร์รี่เลยเหรอ
สิบสาม สิบสามเก้าหก
เออ ไม่มีใครมีบลูเบอร์รี่เลย
โอ้ยนายเก็บบลูเบอร์รี่ยับเลย
เก้าแปดเออแปดเก้าไง
มองแต่แบบอันนี้
อ่ะสำหรับเกมทูคาโน่ก็มีประมาณนี้ คือมันเป็นเกมเล่นง่ายๆ
พูดให้มันตัด
เน้นแบบเน้นแบบเล่นง่ายๆ ชิวๆ สบายๆเลย
สบายสบาย
เออเล่นเราหนึ่งรอบเนี่ยมันใช้เวลาประมาณสัก สิบถึงสิบห้านาทีเอง คือมันเกมสำหรับพกพาเนาะด้วยตัวขนาดเกมมัน อ่ะก็คือถ้าใครชอบเกมนี้นะครับก็ไปหาซื้อหรือว่าไปหาเล่นกันได้นะครับผม อ่ะโอเคครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับก็มีแค่นี้นะครับ ก็ยังไงถ้าชอบอะไรก็กดไลค์กดแชร์กดถ้าอยากเห็นพวกเราเล่นเกมไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ด้วยแล้วก็
หาเล่นที่ไหนนะ
หาเล่นที่ไหนก็ตามร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วไปครับ หรือจะไปซื้อกับร้านบอร์ดเกมชั้นนำทั่วไปก็ได้ หรือติดต่อร้านอะไรก็ได้ที่อยากซื้อนะครับ
ร้านเจเอ็นมีเปล่าวะ
ยังไม่มีครับ เนี่ยแล้วกูก็ต้องไปตัดทิ้งเนี่ย
เอาอันนี้เอาด้วยอันนี้เอาด้วย
ทิ้งทำไม
บอกมาดิขอบคุณบอร์ดเกมที่ทำให้เราได้เจอกัน
โอ้โหเบียวชิบหาย
ขอบคุณบอร์ดเกมจากร้านเจเอ็นหรือเปล่า
ยังยังไม่มียังไม่มี
อะไรวะ